เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดเหตุคันดินล้อมสวนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ได้เกิดหักและพังจนทำให้มวลน้ำในคลองดำเนินสะดวกทะลักเข้าท่วมพื้นที่ด้านในสวน ทำให้บ้านเรือนประชาชนจำนวนเจ็ดหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนข้าวของเสียหาย รวมทั้งบ่อปลาและสวนมะพร้าวก็ถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้างด้วยค่ะ จากการได้พูดคุยกับนายประยงน้อมน้อม นายกอบตสวนส้ม นายสมเกียรติเขียดชื่น สมาชิกอบตหมู่หนึ่งตำบลสวนส้ม และผู้นำท้องถิ่นที่ลงพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงเช้าบอกว่าเขื่อนดินได้พังลงมาอย่างรวดเร็ว และน้ำก็ทะลักเข้ามาเร็วจนชาวบ้านตั้งตัวไม่ทัน ข้าวของหลายอย่างได้รับความเสียหาย บางบ้านไม่มีคนอยู่ในช่วงนั้นก็ไม่สามารถขนของหนีน้ำได้ ซึ่งความสูงของน้ำบางจุดมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร นอกจากนี้ยังไหลบ่าข้ามถนนที่ตัดผ่านด้านในหมู่บ้าน บางบ้านน้ำท่วมถึงขอบหน้าต่าง ซึ่งเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เนื่องจากตรงนี้เป็นเพียงคันดินที่ชาวบ้านขุดดินขึ้นมาทำเป็นคันกั้นน้ำเอาไว้ ยังไม่ได้เป็นเขื่อนคอนกรีตค่ะ
ขึ้นมาตอนมันเปียกมันก็ไม่ไม่แตกไม่อะไรพอมันแห้งแดดมันดีเนี่ยมันก็แตกระแหงแล้วน้ำมันใหญ่เข้ามา มันก็ขึ้นขึ้นมันก็ซะซะซะเข้าไป ก็ปืดเลยบางทีก็ทำอะไรไม่ทันแล้วก็ท่วมแบบนี้ทุกปีแหละโดนอย่างเงี้ย แถวนี้จะโดนประจำ
ตรง
มันเป็นพื้นที่ต่ำครับ
ตรงนี้โดนไปกี่หลังครับ
เจ็ดหลังครับก็เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในครัวเรือน ก็พวกเนี้ย มันก็ถนนหักมันก็แรงอ่ะคล้ายๆมันบื้อเข้ามาก็เซาะเป็นใหญ่ไปเลยไง
อืม
เนี่ยเป็นเนี้ยนี่สั่งซอไม้ แล้วเดี๋ยวเครื่องจักรอบจมาเรือมาทำต้องทำให้เสร็จด้วยนะ น้ำจะอยู่แค่ไหนก็ต้องทำให้เสร็จพอเสร็จแล้วก็จบ ถ้าไม่
กว้างใช่ไหมช่อง
ว่างนี่ฟัง ว่างหลายเม็ดกัน
ถ้าวันนี้ไม่จบนี่พรุ่งนี้เข้าอีก
บางทีก็เข้าอีกก็ท่วมอีกแหละยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
อ่า
ไม่ได้มาดูเขื่อนผม
ผมไปทำงานครึ่งชั่วโมงนะ
เออ
ไปถึงที่ทำงานเก้าโมงกลับมาท่วมแล้ว
ตอนที่ท่วมนี่ถนนนี่ถึงไหน
หมดเลยนี่ไงนี่ไงมันซ้อเข้าไปเนี่ยเห็นปะมันต้องหมดเลยไงเนี่ยมันต้องท่วมตรงนี้เนี่ย
หมดเลยครับหมดแล้ว บ้านผมว่าหน้าต่าง ปลาก็ปลาก็เลี้ยงไว้หมดเลย แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า พวกพัดลม โน้ตบุ๊ก เตารีด
ไม่มีคนอยู่ไง
ไม่ก็อยู่
ไปทำงานเสียหายเยอะ
ใช่ครับ
ก็ดูได้นี่น้ำมันลงมาตั้งเยอะเลยนะ
แต่ว่าแต่ว่าเนี่ย ถ้ามันลงเลยนะ แล้วดูดออกเนี่ย มันแห้ง มันแห้ง แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้
แต่ของมันเสียหายไปแล้ว
ใช่
จากการที่ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปดูจุดที่คันดินพังพบว่าเป็นช่องที่ค่อนข้างยาวราว สิบ เมตร เป็นช่องที่ขนาดใหญ่มาก จึงทำให้มวลน้ำทะลักเข้ามาเร็วและเยอะ ซึ่งช่วงบ่ายนั้นนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจสมุทรสาคร นายอภิชาติโพธนอม รองนายกอบจสมุทรสาคร นายธนพันธ์พังจุนันท์ สอบจเขตบ้านแพ้ว เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร ก็ได้ลงพื้นที่เข้าไปดูด้านใน ซึ่งเป็นจุดที่คันดินพังและได้นำรถแบ็คโฮเข้าพื้นที่ ซึ่งแผนนั้นก็คือจะต้องนำต้นมะพร้าวมาปักเป็นแนวตรงช่องที่ขาดให้แน่นก่อน จะตักดินสร้างเป็นแนวคันดินใหม่ และต้องทำให้เสร็จก่อนที่น้ำจะขึ้นอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นด้วยค่ะ